แนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่หนุ่มสันติสุขนะครับ เล่นเป็นอ่าชื่ออะไรวะ โยธินโยธินลูกชายใช่ไหม
เดี๋ยว ลูก
โยธินลูกชาย
โยธินครับ
ลูกชาย
ครับ
ลูกชาย
ใช่ฮะ
เป็นคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
เป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างมีฐานะนะครับ แล้วก็รักลูก อันนี้ก็คุณ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณจินตลาสบาย
คุณแม่บุษบันนะคะ ก็เป็นคุณแม่ของน้องโยธิน
ครับ
ก็เป็นคุณแม่ที่รักลูก ห่วงลูกมาก ห่วงลูกมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็แต่ก็เป็นคนใจดี
ครับผมก็ Saint นะครับผม Saint ศุภพงษ์นะครับรับบทเป็นผู้ใหญ่จอมครับก็ผู้ใหญ่จอมขวัญ
ครับ
นะครับ
ครับภูมินะครับ หรือว่าภูมิที่ไม่มีสระอินะครับ รับบทเป็นโยธินครับ
งั้นขออนุญาตที่เซนก่อนเลยครับ
ครับ
พี่จอมเป็นไงฮะเรื่องนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเป็นอันนี้เราเป็นเรื่องราวที่ปกติเราจะเห็นซีรีส์วายอยู่ในกรุงเทพกันซะเยอะใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะแบบว่าขยับขยายออกไปแบบว่าผมผมอยากอยากให้เหมือนกับว่าตอนที่คุยกัน
ครับ
ว่าว่าเอ้ยเราเราอยากอยากเล่นซีรีส์ที่ มีความแบบว่าออกไปต่างจังหวัดหน่อย
อ่า
ออกไปแบบว่าคือคือจริงๆคุยกันว่าอยากขี่ควายกัน <laughs> อยากขี่ควาย
โอ้โห
ก็เลยไปคุยมาครับพี่เชนพี่เชนเขาก็ก็ดูดูดูตัวซีรีส์เนี่ยก็คุยกันจนออกมาเป็นเรื่องผู้ใหญ่จอมเองที่เป็นเรื่องราวของหนุ่มโยธินนี่แหละ
โยธิน
คือเป็นหนุ่มซุกซนครับที่ซุกซนอยู่อยู่ในเมืองกรุงนี่แหละแล้วอยู่ๆแบบวันหนึ่งคือเขาซุกซนมากจนแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เลย
พ่อก็เลยอยากจะเอามา
ส่งไป
คือจะดัดนิสัย
ครับ
นะคะมันเป็นเรื่องของคุณพ่อแต่คุณแม่เนี่ยแบบว่าโอ้ยสงสารลูกแต่พ่อเนี่ยแบบอยากดัดนิสัยลูก
ครับ
แต่ได้จะกลับมาบ้าน
ใช่ครับ
ก็เลยให้เอามาที่แรกอยากไปอยากไปอยู่เมืองนอก
อืม
อยากไปเรียนเมืองนอกแต่ละ พอเห็นว่าท่าทางจะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือดื้อมากอะไรเงี้ยหัวแข็งมากก็เลยจับมาดัดนิสัยให้มาอยู่กับผู้ใหญ่จอม
ใช่ครับผมก็เลย
ให้มาอยู่ลำบากลำบากอย่างเงี้ย
ให้มาอยู่บ้านนอกแทน
มีบนนอกแทน
แต่จริงๆต่างจังหวัดก็มีเสน่ห์นะครับ
อ่าก็จะได้เห็นค่ะเห็นเห็นความน่ารักความมีเสน่ห์ของต่างจังหวัด
ใช่ครับคือ ใช่ครับก็จะพาพาทุกคนไปดูเออความรักที่มันเกิดเกิดขึ้นกันอะไรเงี้ยคือเขาดูแลกันมาดูแลกันมามันมีเหตุมันมีเรื่องมีราวอะครับมีการแก้ไขปัญหาเจอปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆจนบังเอิญทำให้เขาสองคนเนี่ยจากที่เอ่อดูแลกันไปดูแลกันมาคืออันนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่หรอกครับตอนแรกเพราะอยู่ๆเราพาเขาแบบอยู่กรุงเทพดีๆมีความสุขพาเขามาแบบดัดนิสัยพาไปทำวิถีชาวบ้านจนสุดท้ายไปไปมาๆชอบ ก็เลยรักชาวบ้านแล้วก็เลยรักคนดูแลด้วย
เออ
อ่า ประมาณนั้นครับ
เอาคุณเป็นไงบ้างลูกตอนนี้
ครับ จากเมืองนอกนะครับ สู่บ้านนอกครับ
เป็นเป็นนอกเมือง
จำเรื่องห้องบ้านนอก
จากเมืองกรุงสู่บ้านนอกครับถูกคุณพ่อนะครับ
ที่บ้านนอก
ส่งมาดัดนิสัยกับผู้ใหญ่จอม
ครับ
อ่า ซึ่งว่าเราเนี่ยก็ไม่ชอบคนดุอยู่แล้ว แล้วมาเจอเขาเราก็ยิ่งแบบเครียดเลย ทีนี้อยากกลับไปหาคุณแม่คุณพ่อครับ
อืม ใช
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมาอยู่ให้ได้ครับ
่
ใช่ แล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่ชนบทให้ได้นะ ก็ เป็นอะไรที่
ตอนนี้เลยไม่ไม่กลับเลย
น้องโยไม่เออน้องโยไม่กลับบ้านแล้วบอกคุณแม่
ไม่ยอมกลับบ้าน
ไม่กลับแล้ว
ขออยู่ยาวได้ไหมอันนี้แม่ก็ปวดหัวละ
ใช่ครับติดใจไม่รู้ติดใจอะไร
เพราะตอนแรก
เอ
อ่าติดใจอะไรที่นี่
ดีใจของดีที่
อ
ข้างนอกครับ
นะคะ
อ่า
ตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้าง
ของดีโพชัยครับของดีโพชัยใช่ไหมอ่าของดีโพชัย
ของดีโพชัยนะ ตัวละครตัวนี้ต้องบอกว่าเหมือนอาจจะดูแข็งนอกแต่นุ่มใน อ่าด้วยความที่ข้างนอกเนี่ยมันดูแบบ
เด็กหัวแข็ง
เด็กเด็กหัวแข็งแต่จริงข้างในเขาเป็นเด็กดีนะครับคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาดีครับใช่
อ่า
ได้ได้ได้คุณพ่อหรือได้คุณแม่
ก็เป็นประมาณ โอ้ได้ทั้งสองผสมกันเลยครับ
<laughs> มีหัวแข็งเลยเหมือนคุณพ่อค่ะ
เออ
มาพอกันกับคุณพ่อ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้มันมีความชนบทมากขนาดไหนต้องยกกองไปถ่ายที่อยู่ต่างจังหวัด
มีครับก็อย่างอย่างล่าสุดเราเราไปถ่ายเป็น teaser กันเราก็ไปถ่ายในโซนไปทางเอ่อนครปฐม อยุธยาไปอะไรเงี้ยครับออกออกไปทางนู้นเพราะว่าเราเราอยากได้แบบเออโซนที่มีนา มีนาในขณะเดียวกันที่มีนาเองเราก็อยากเออมีกลิ่นไอของความแบบ ติดแบบว่าพอเข้าไปความกรุงเทพ มันก็มีติดกลิ่นไอความกรุงเทพเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยไปถ่ายกันสถานที่
ก็ออกเป็นนอกเมืองเนี่ยแต่ออกไป
จริงหมด ใช่
ใช่
ชานชานเมืองชานเมือง
ครับ
เมือง
ใช่ครับล่าสุดคือที่ไปถ่ายกันคือก็ไปถ่ายทุ่งนาจริง นี่เขาตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
สนุกโอ้พี่โอ้โหควายตัวใหญ่มากโอ้อะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนได้กลับบ้านครับ
อันนี้ก็ผมไม่เคยเห็นจริงๆไง
ไม่ไม่คือเหมือนได้ความรู้สึกว่ากลับบ้านเพราะว่าภูมิเนี่ยเป็นเด็กสุพรรณแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
อืม
อ๋
ใช
ค่อนข้างนาน
่
พอกลับไปได้เหมือน
อ
feel ตอนเด็กๆก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
อ๋อ
ใช่
ชอบครับ
ตอนแรกผมผมก็ถามว่าเออภูมิเคยเห็นแบบนี้ไหมเคยเจอแบบนี้ไหมพี่ครับบ้านผมเป็นแบบนี้เลยครับ
เออผมแบบนี้เลยครับ
โอ
<laughs> ภูมิเป็นอ้ย่างนี้เลยคือในในในเรื่องเขาเขาจะแบบว่าเป็นหนุ่มกรุงเทพมาอยู่ใช่ไหมครั่บ
ใช่ ใช
ค่ะ
ส่วนผมอ่ะคือเป็นเป็นหนุ่มหนุ่มแบบว่าเออหนุ่มหนุ่มชนบทตรงนั้นอยู่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
ชนบท
คืออยู่ว่าจริงๆเลย
แล้ว แต่ในชีวิตจริงเนี่ย
สลับกัน
สลับกัน <laughs> สลับกันใช่ใช่แต่ว่าผมเห็นอยู่แล้วคือผมก็จริงๆผมก็โตต่างจังหวัดมาเหมือนกันเด็กต่างจังหวัดมาเหมือนกันใช่
สลับกันอะ
ความยากของเรื่องนี้อยู่ไหน ซีรีส์เนี่ยอะไร
ก็ เออคือคือมันมีความแบบว่าพ่อแง่แม่งอนนะครับมีความพ่อแง่แม่งอนมีความกัดกันแต่ความกัดกันเนี่ยมันมันมีความยากตรงที่ว่ามันจะกัดกันยังไงให้มันรักกัน เออมันจะมีความขิงก็ราขาก็แรงกันในในเล็กๆของความแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องเหมือนดูแลเขาต้องคอยแบบว่าเหมือนแบบดัดนิสัยเขาให้เขามาเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วมันมันมันพอมันเล่าเองเนี่ยมันมันเลยมีความยากที่ว่า แล้วเขาจะรักกันยังไง
ใช่
เออในเมื่อนี่มาถึงก็แบบคือจะเกลียดเขาก็ไม่ได้เกลียดนะแต่เขาแค่ไม่ชอบที่คนคนนี้ มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตทำไม อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันยากตรงนี้แหละครับแล้วก็อาจจะเอ่อตอนตอนแรกคือตอนทำใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ยากคือการแบบควบคุมไฟแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เขาให้ความร่วมมือมาก
เออ
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่ดีมาก
เออ
ว่างก็เล่นโคลน
เออ
นะครับ <laughs> ให้ action ก็ action บอกให้ยืนนิ่งๆให้ให้น้องภูมิเขาไปนอน
จริงฮะ
ก็ให้ภูมินอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แน่นอนได้
ไปนอนอยู่บนเขาสบายนิ่งถ่ายสองชั่วโมงเขาก็นอนให้ยืนให้อะไรเงี้ยครับน่ารักน่ารัก
ครับ
พูดเราเยี่ยวใส่เขาขนาดไหน
อะไรฮะ
เราเยี่ยวใส่เขาขนาดไหนเยี่ยวใส่ผู้ใหญ่กัน
โอ้ย มาอย่างแรกเราก็แข็งเลย
เออ
ด้วยความที่แบบ เราอายุค่อนข้างแบบไม่ได้ต่างกันมากครับในซีรีส์แล้วเราเป็นเด็กชายหนุ่มซึ่งเราเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วการที่แบบมีใครมาสั่งมาสอนเราเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วยิ่งไม่ใช่พ่อแม่เราด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ครับ
อืม
อ่ะแต่พอนานไปเนี่ย
ก็จะ
ใช่
ด้วยความดีเข้าสู้ของเขาก็เลยก็เลยใจอ่อนลง ใช่
พี่แหม่มกับพี่หนุ่มอาจจะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะกับการเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งสองคนหรือเปล่า
น่าน่าจะเป็นเรื่องแรกเหมือนกัน
เรื่องแรกค่ะเรื่องแรกค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือ
ใช่แต่ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
คือละครเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของชีวิตเนาะชีวิตคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยมุมมองของ คนที่เป็นเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันก็มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่เรื่องนี้นะมันเป็นมันเป็นเรื่องราวของ
แตกต่าง
ของเหตุการณ์ณปัจจุบันที่พูดถึงสังคมที่ ยังเหมือนเดิมก็คือครอบครัวที่เขา ดูแลลูกรักลูกอยากจะให้ลูกเป็นคนดีแต่ถ้าปล่อยไว้อยู่ในเมืองในสังคมแม้ว่าจะเป็นครอบครัวที่ที่ที่มีเงินนะแต่ว่าโดยสภาพของสังคมในกรุงเทพเนี่ยอยู่ไปเนี่ยลูกแบบ
อืม
คนเป็นพ่อดูเสียคนแน่มีเรื่องในผับไปอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็เลยอยากจะให้เขาลองเปลี่ยนชีวิต ไปอยู่อีกที่หนึ่งในอีกแบบหนึ่ง
ที่ลำที่เหมือนไปดัดนิสัยเขาให้เขาให้เขารู้จักความลำบากบ้างอะไรเงี้ย
ให้เขาไปเห็นโลกในอีกแบบหนึ่งที่มันยังมีความสวยงามมี
ค่ะ
อะไรตรงนั้นอยู่แล้วก็ก็เลยส่งเข้าไป ครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีๆมันก็สอนให้เห็นว่าคนเรามันอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับขอให้เป็นเป็นคนดีช่วยกันทำมาหากินไม่สร้างเรื่องไม่ก่อปัญหาให้สังคมอะไรเงี้ย
ก็ปรับตัวให้ปรับตัวได้ ใช่ ในสังคม
ก็จะดีผมว่าเรื่องนี้มันเป็นมุมมองที่ดีเนาะที่ที่แบบว่าเออ
พ่อแม่ก็เปิดกว้างเปิดกว้างยอมรับ
ในเรื่องราวแบบ จริงๆคนคนจะนึกว่าเอ้ยวายมันต้องแบบกรุงเทพเว้ยต้องในเมืองอะไรต่างจังหวัดเขาก็มี มีเหมือนกัน
ใช่
นะ
ได้ร่วมงานกับน้องๆไงฮะเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วเป็นซีรีส์วายด้วย
ครับ น้องๆเขาค่อนข้างมี
อ๋อ ก็
energy เยอะ
อ่า
ค่ะใช่
นะครับมีไฟแรงมีมีความมุ่งมั่นในการที่จะแสดงนะครับเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องนับถือในเรื่องของของความตั้งใจเขาไม่ได้เข้ามาแบบรอแหละรอแหละอะไรเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นรุ่นบางรุ่นที่เข้ามาแบบว่าไม่จริงจังอะไรแต่ทีนี้ทุกคนเข้ามาเนี่ยมีจุดมุ่งหมาย
ทำงาน ฉาบฉวยกันไป ค่ะ
รู้เลยว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ที่ยั่งยืนได้เป็นเป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อสังคมด้วย ก็จะมีแต่เรื่องของว่าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นใหม่ประสบการณ์เขาอาจจะน้อยบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเห็นเนี่ยบางทีเราก็ปล่อยให้เขา เจอไปก่อน <laughs> แล้ว
ก็ต้องให้ให้เวลา
วันหลังก็ค่อยแล้วค่อย
เรียนรู้
กัน
แนะนำ
ครับเรียนรู้
ต้องให้เวลากัน
ครับ
พี่แหม่มไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มกี่ปีแล้วเนี่ยในรอบกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาก็ห่างละครก็จะห่างกันไป
หลายปีแล้วเนาะ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า อยู่คนละช่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะคะแต่เนี่ยเขาโอ้โหสามสี่ปีได้ไหมถึงจะกลับมาเจอกัน
ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็ก็ ไม่มีช่องแล้ว
อันนี้ว่าอิสระค่ะแล้วเราอิสระอยู่แล้ว
ไม่ชอบกัน
อิสระเหมือนเดิม
ค่ะ จริงๆเราอิสระ
การ
ฮะ
อยู่แล้ว
การกลับมาร่วมงานอีกครั้งเป็นไงบ้างครับความรู้สึกกับการที่มาจะได้มันเป็นคู่พระ
ก็ดี
คู่ขวัญคู่ขวัญ
คู่นางเออสมัยก่อนเนาะ
ก็ดีค่ะเพราะว่า
ครับ
เราเล่น
ที่ที่สันติสันติสันติสุขกับจินตหรานี่คือ
เรา
top ของเมืองไทยเลย
อ๋อจริงๆแล้วก็หลายๆคนที่ยังเคยเป็นเป็นแฟนเก่าๆอะนะคะก็ยังอยากจะเห็นเราเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยังแบบว่าเออนี่ยังติดละครติดหนังสมัยก่อนที่เราเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะถามอยู่จะถามอยู่คือเราไปไหนมาไหนเงี้ยแบบไปก็จะถามพี่คุณหนุ่มสันติสุขเป็นไงบอกอ๋อ
ครับ ฮะ ใช่
เขาก็สบายดีแต่ว่าคือถามพี่หนุ่มไปไหนก็จะถามถึง
สบายดี เวลาไปไหนก็ถามอุ้ยคุณหนุ่มคุณจินตลาไม่มาอ๋อพอดีผมมากับภรรยาผมนั่นแหละแล้วทำไมคุณจินตลาไม่มา
พี่แบมอะไรเงี้ย
ไม่มาได้ยังไง
ค่ะ ก็เหมือนเป็นคู่ขวัญที่แบบว่ายัง
เราก็ขำและ
เออ
คนรุ่น
มันเป็น
สนุก
รุ่นรุ่นก่อน
คู่ขวัญที่คนไทยไม่เคยลืมเลยอ่ะ
ที่หาใจค่ะที่แบบว่ายังเรา
ก็
นานๆเราก็ยังมีผลงานที่จะมาเจอกันบ้าง
ก็ก็ดีใจพอพอรู้ว่าเออได้เล่นกับแหม่มอย่างเงี้ยคือเราก็เล่นหนังเล่นละครด้วยกันเยอะแล้วก็รู้ทางกัน
รู้ทางกันใช่ค่ะ
ว่าเรื่องนี้จะเล่นอะไรประมาณยังไงอะไรยังไงแล้วก็เข้าใจว่าที่โปรดิวเซอร์หรือว่าคนที่ผู้สร้างเขาเลือกให้มาให้คู่กันเขาเขาต้องการอะไรจากเรา ต้องการสื่อสารอะไรถึงคนดู เพราะว่ามันมีมีในเรื่องของคำว่า บ้านนอกอยู่มันอาจจะเป็นกลิ่นอายของ
บุญชู
ความเป็นบุญชูหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ก็พอจะพอจะเดาออกเดาทางจะได้จะได้เล่นให้ตรงที่เขาอยากให้
ใช่
แต่เรื่องนี้ให้เลยเป็นคนรวยนะคะ
อยากได้ รวยเรื่องนี้รวย ปกติพระเข้ามา
มีพระกรรมการนี่เป็นคนรวย
แล้วท่านมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนชั้นครูนักแสดงชั้นครูเป็นไงบ้างเราตั้งแต่น้องครูมา
โอ้ ดีใจมากครับจริงๆผมเป็นแฟนบุญชูผม
กดดันไหม
โอ
เป็นแฟนบุญชูครับดูตั้งแต่สมัยบุญชู
้ โอ้
ก็เลยเราเรารู้สึกว่าคือผมยอมรับว่าครั้งแรกเข้ากันเป็นเป็นบ้านของของคุณยายจันทร์
ใช่
ผมเก่งเหมือนกัน <laughs> ผมเก่งเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราแบบว่าเออแบบเห็นการแสดงของแบบว่าของแบบพี่ๆเขาเรารู้สึกว่าเออเราเราแบบเราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งพอเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็ดีใจแล้วก็เอออยากจะพัฒนาตามแบบคุณพ่อคุณแม่ให้แบบเก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ในอ้นาคตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืม โอ
ครูเป็นไงบ้างเราต้องเล่นเป็นลูกด้วยนะเออแล้ว
สำหรับภูมิ ต้อง
พี่ก็เป็นชั้นครูเลยนะ
ใช่ อันนี้แอบเมาส์คุณพ่อคุณแม่ภูมินิดนึงตอนแรกภูมิก็ยังไม่ได้บอกว่าใครนำมารับบทเป็นคุณพ่อคุณแม่ภูมิแล้วพอภูมิถ่ายรูปส่งไปเท่านั้นแหละคุณแม่นี่คือในไลน์กรี๊ดแตกเลยครับ
โอ้โห
บอกว่าโอ้เป็นแฟนคลับมานานมากชอบพี่แหม่มชอบพี่หนุ่มมากเลย
ขวัญใจคุณพ่อคุณแม่ ค่ะโอ้ดีใจจัง
ทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังแบบเออเขามีหนังหลายเรื่องมากๆเมื่อก่อนคือเขาดังมากๆคุณแม่ชอบมากแล้วเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วน้องภูมินี่ก็
โอ้ขอบคุณค่ะ
อายุก็ไล่ๆกับลูกชาย
โอ้ใช่ลูกชายพี่หนุ่ม
คนโต พอๆกัน
ที่มาเป็นการในครับสี่กับ ที่หนุ่มกับพี่แหม่มเป็นไงกดดันเนี่ย
ตื่นตื่นเต้นครับ คือต้องบอกว่าผมตั้งแต่เด็กๆผมก็เห็นเขาอยู่ในจอโทรทัศน์กันมาทั้งคู่นะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็เหมือนฝันนะครับว่า เหมือนเราอยู่ในทีวีเลย <laughs> ตอนนี้ใช่ใช่รู้สึกอย่างนั้นจริงครับ
ใช่ลูกเราอยู่ในทีวีแล้วลูก
เลยรู้สึก เหมือนเข้าเซตเหมือนอยู่ในทีวีเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ของทั้งสองคนมากครับที่สอนผม
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดี
ครับ
เส้นเรื่องนี้จะได้ดูกันตอนไหนยังไงครับ
คิดว่าน่าจะประมาณกลางปีหน้าครับดูจาก process การถ่ายทำการตัดต่ออะไรแล้วก็น่าจะเป็นประมาณแบบไม่เกินกลางปีหน้าน่าจะได้ดูกันแล้วครับ ใช่ คร่าวๆคร่าวๆได้ครับ
ให้ฝากเลยครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามนะครับผมกับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับผมก็จะ เราจะเปิดกล้องกันแล้วนะครับผมเอ่อมกรานี้นะครับก็จะได้ดูกันกลางปีหน้าฝากติดตามเรียกว่าเป็น
อืม ใช่
romantic comedy นะครับผมอยากให้มาลุ้นกันว่าเอ่อโยเองมาอยู่แบบว่าเอ่อบ้านผู้ใหญ่จอมแล้วเขาจะปรับตัวได้หรือเปล่าเขาจะเอ่อต้องสู้กับการเปลี่ยนแปลงของเขาเองแล้วก็มีเรื่องราวบทบาทมีนักแสดงรับเชิญอีกมากมายหลายท่านครับที่เขาจะมาสร้างสีสันเองแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ่อจุดๆหนึ่งผู้ใหญ่จอมจะรู้ตัวเองว่ารักเขาเมื่อไหร่
ครับ
แล้วมันจะเปลี่ยนจากเรื่องราวการดูแลกันไปดูแลกันมาแล้วเปลี่ยนจากเรื่องราวนี้กลายเป็นความรักกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยให้ติดตามเรื่องราวของ Love Life Story ความรักเองแล้วก็เรื่องราวของนักแสดงอีกหลายท่านที่จะเติมเต็มขึ้นมาแล้วรับรองว่ามีรับเชิญอีกหลายท่านมากเลยครับที่จะมาเติมความสุขให้กับเราในหวานใจผู้ใหญ่จอมติดตามด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นเสร็จ